แก้ไขภาพเบลอจากการโฟกัสผิดด้วย Smart Sharpen อาการเบลอจากการโฟกัสผิดเป็นลักษณะการเบลอแบบสิ้นเชิง กล่าวคือบริเวณส่วนตัดเส้นขอบและรายละเอียดภายในวัตถุที่หลุดโฟกัสนั้นจะเบลอด้วยปริมาณที่เท่าๆกัน และคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดกันถึงกรณีเบลอจากการโฟกัสผิด และวิธีการแก้ไขด้วยฟิลเตอร์ Smart Sharpen ครับ เริ่มต้นด้วยการเปิดภาพถ่ายที่มีปัญหาดังกล่าวขึ้นมา ให้ทำซ้ำสำเนาเลเยอร์ขึ้นมาหนึ่งเลเยอร์ และเรียกใช้ฟิลเตอร์ Smart Sharpen โดยที่ครั้งนี้ในส่วนของ Remove Method ให้เลือกแบบ Lens Blur จากนั้นส่วนที่ต้องการปรับเพิ่มเติมคือรัศมีความคมชัดที่อาจจะต้องใช้ค่าอ้างอิงจากวัตถุที่โฟกัสถูกต้อง แล้วบวกเพิ่มด้วยการเลื่อนสเกลแล้วสังเกตไปพร้อมๆกับการเพิ่มค่าความเข้มข้นในการปรับคมหรือ Amount ซึ่งเมื่อได้ผลลัพธ์เป็นที่พอใจแล้ว ให้ทำการ Mask Layer เก่านี้ไว้ แล้วเปิดการมองเห็นเฉพาะส่วนที่เราอยากให้กลับมาคมชัดเท่านั้น